สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ยาย่าอีกนะคะ พี่ยาย่า from England ค่ะ วันนี้ก็มาแบ่งปันเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะมาแบ่งปันเช่นเคยนะคะ ก็คือเราจะต้องกระโดดเข้าหาโอกาสกับทุกคนค่ะนะคะ โอกาสมันไม่มีมาบ่อยๆ หรือง่ายๆ เพราะฉะนั้นเราอยากประสบความสำเร็จ เราต้องกระโดดเข้าหาโอกาสเองนะคะ วันนี้พี่ยาย่านะคะมาแบ่งปัน เช่นเคย มาแบ่งปันทุกวัน มาแบ่งปันทุกวันนะคะ 1 ทุ่มถึง 2 ทุ่มนะคะ อยู่ระหว่างนี้พี่ยาย่าก็จะมาแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนสวยนะคะ วันนี้นะคะ ถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่กำลังตามหาโอกาส ตามหาความสำเร็จอยู่นะคะ เราจะต้องเปิดโอกาสให้ตัวเองก่อน ถ้าเราเป็นคนหนึ่งนะคะอ้าวอยากประสบความสำเร็จเหมือนคนอื่นเขา อยากมั่งคั่งร่ำรวยคือคนอื่น อยากมีเงิน อยากมีบ้าน อยากมีที่ดินนะคะ อยากทุกอย่างเลยค่ะ ปรารถนาอยากมีคู่ครอง ไม่ว่าเราปรารถนาอะไรนะคะ เราจะต้องนะคะเอาตัวเราเข้าหาโอกาสกับทุกคนคะเราต้องเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะ เราต้องลุกขึ้นมานะคะ ลุกขึ้นมาสร้างชีวิตของเราเอง ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ไม่ใช่ว่าเรารอนะคะ เรารอโอกาสมันไม่มาค่ะ เราจะต้องลุกขึ้นมาสร้างโอกาสด้วยตัวของเราเองนะคะ สร้างโอกาสแบบใดคะตอนก่อนอื่นเราจะต้องนะคะร่าเริงเบิกบานมีความสุขก่อนนะพี่น้อง เราต้องมีความสุขก่อน ถ้าเราไม่มีความสุขก่อนเนี่ย เราก็จะไม่สามารถดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาได้ เราจะต้องมีความสุขก่อนนะ ก่อนที่เรานะจะทำหาโอกาสหรือจะทำงานอะไรก็แล้วแต่นะสร้างตัวเองให้เบิกบานมีความสุข ใช่ค่ะ ขอบคุณจ้า ขอบคุณจ้านะคะ เราจะต้องสร้างโอกาสให้ตัวเองนะ เราต้องเชื่อว่าเราทำได้นะคะ โอกาสมันไม่ได้มาบ่อยๆกับทุกคนค่ะ บางคน เพื่อนมาชวน เฮ้ย เธอไปเฮ็ดนี่บอเธอขายสินค้าตัวนี้บอขายดีนะ บางคนก็บอกว่า โอ๊ย ฉันยังหลอก ฉันขายของไม่เป็น เราตัดโอกาสเลยแทนที่เราจะเรียนรู้ บางคนเพื่อนก็บอกว่า เฮ้ย เธอไปทำแบบนี้สิ เออ ไปทำแบบนี้มันดีนะ มันมีรายได้เสริม เราก็บอกปัดเพื่อนอุ้ยไม่เอาอะทำไม่เป็น เอาเราก็จะตัดโอกาสของเราแบบนี้ บางครั้งโอกาสมันก็มานะคะ มากับเพื่อนหรือมากับคนแปลกหน้านะคะ คือโอกาสมาบางครั้งเราไปปัดโชคดีปัดโอกาสทิ้ง เราก็ไม่เจอโอกาสค่ะ สวัสดีจ้า ใช่ค่ะ เรียนรู้แล้วก็ลงมือทำทันทีค่ะ เราต้องเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำทันทีนะคะ และเราจะต้องเชื่อคนที่เขาอะมีผลลัพธ์ เอาอย่างเช่นเราอยากขายสินค้าอะไร เราอยากทำธุรกิจอะไรแบบเนี้ยนะคะ เราจะต้องไปหาดูไอดอลของเรา เอาเราชอบขายครีม เราชอบขายอาหารเสริม เราชอบขายเสื้อผ้าให้เราไปดูไอดอลของเรา ไปเลือกดูนะคะ ไปเลือกดูว่าเราชอบคนไหน แล้วเราก็ดูตัวอย่างเขานะคะ ดูตัวอย่างดูแบบอย่างเขา ไปดูตอนที่เขากำลังเริ่มสร้างนะคะ ไม่ให้ไปดูตอนที่เขาสำเร็จ เราจะต้องไปรื้อตอนที่เขาเริ่มสร้าง แล้วเราก็ไปแกะรอยเขาว่า เอาเขาขายครีมตัวเนี้ยเขาทำแบบไหนเขาทำคลิปยังไงเขาเริ่มต้นแบบไหน เริ่มต้นแบบมีเงินมีทุน หรือเขาไม่มีทุนเราก็ไปดูไปตามดูนะคะเราก็เอาตัวเราไปดูนะคะแล้วก็เอามาศึกษาขอบคุณจ้าขอบคุณดอกไม้ค่ะแล้วก็มาศึกษาดูว่าเฮ้ยเราเหมาะกับไอดอลคนนี้ไหมเราเหมาะกับคนนี้ไหมเราเหมาะกับอาหารเสริมตัวนี้ไหมหรือเราชอบครีมหรือเราชอบเสื้อผ้าเราไปหาดูไอดอลของเรานะคะและถ้าเราอยากประสบความสำเร็จในชีวิต เราจะทำแต่งานประจำอย่างเดียวไม่ได้ หรืออยู่บ้านเลี้ยงลูกซื่อๆกับพ่อไทยกับพี่น้อง เราต้องหางานเพิ่ม หางานเสริมเพิ่มนะคะเพราะว่าตอนนี้โลกออนไลน์มันเปลี่ยนไปแล้วค่ะ โลกมันเปลี่ยนเราต้องเปลี่ยนตามโลกค่ะ เราไม่ใช่นั่งอยู่เฉยๆไม่รู้ว่าใช้โทรศัพท์ไม่เป็น ไม่รู้ว่าต้องใช้ยังไง ปุ่มนี้มันใช้ยังไง หมดยุคแล้วค่ะ พี่ยายาอายุ52 ปีนะคะทำวิดีโอไม่เป็น กดไลค์แบบนี้ไม่เป็น เปิด Facebook ไม่เป็น พี่ยาย่าเรียนรู้ค่ะ เข้าไป Google แล้วก็ไป search ดูค่ะ ว่าเขาสอนนะคะสอนทำวิดีโอ คลิปวิดีโอทำแบบไหนนะคะ เปิด Facebook ยังไง เปิด TikTok ทำยังไงนะ YouTube มีสอนหมดนะคะ เราอย่าบอกว่าเราไม่รู้ เราต้องเอาตัวเราไปเรียนรู้ก่อนนะคะบอกตัวเองใหม่อะบอกตัวเองไหมสร้างตัวเองไหมสร้างจิตใต้สำนึกของเขาไหมว่า ฉันเรียนรู้ได้ อายุไม่เกี่ยว ทุนไม่เกี่ยว เงินไม่เกี่ยว ฉันเรียนรู้ได้ มันเกี่ยวอยู่ที่ใจค่ะ ว่าเรามีใจหรือเปล่า สวัสดีค่ะ ว่าเรามีใจหรือเปล่านะคะ ถ้าเรามีเงินแต่เราไม่มีใจมันก็ไม่สำเร็จกับพี่น้องแมว ถ้าเรานะคะไม่มีใจเลย เราก็ไม่อยากจะสู้ต่อไม่อยากจะทำต่อ เพราะว่ามันไม่ใช่ว่าเราทำธุรกิจหรือเราขายของออนไลน์ หรือเราทำอะไรบางอย่างมันจะ โรยด้วยกลีบกุหลาบมันจะสำเร็จเลยไม่ได้ค่ะ มันก็ต้องสู้ มันก็ต้องลุยกัน ลงมือทำ100%เหยียบสุดตีน ถ้าเราอยากประสบความสำเร็จนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องไปดูคนที่เขามีผลลัพธ์อ่ะเราอยากทำธุรกิจอันนี้ไปศึกษาดูก่อน อย่าเพิ่งไปลงทุนเลย ให้ไปศึกษาเบื้องก่อนว่าเขาทำแบบไหนทำยังไง ไปดูตอนที่เขายังเริ่มทำอย่าเพิ่งเอาเงินไปโป๊ะเลย หรือบางคนเพื่อนมาชวนว่าเฮ้ยไปทำตัวนี้สิเธอได้เงินเยอะนะ ได้เงินดี เราอย่าเอาความโลภเป็นที่ตั้ง เพราะเราอาจจะสูญเสียเงินพี่ยาย่าเป็นตัวอย่าง มีคนให้มีเพื่อนมาแนะนำว่าเฮ้ยเธอทำธุรกิจอันนี้สิแค่จิ้มจิ้มจิ้มนะก็ได้เงินเป็น50เท่าเลยพี่ยาย่าตอนนั้นไม่รู้นะคะเราไม่รู้อะไรเราไม่ผิดนะคะเราสามารถที่จะเรียนรู้ได้ความผิดพลาดก็คือครูบทเรียนราคาแพงของพี่ยาย่าพี่ยาย่าก็ไปลงเหมือนเขาเอาเราเอาความโลภนำทางมันผิดค่ะทุกคนคะอย่าไปเอาความโลภนำทางเพราะว่าถ้าเราใช้ความโลภนำทางเราจะสูญเสียเงินเราต้องใช้ความดีนำทางตอนนั้นพี่ไม่รู้นะพี่ยาย่านะคะก็เอาได้เงินเยอะเหรอเราก็เอาเชื่อเขาก็ไปทำปึ้งไม่นานกับพี่น้องแมวเงินนะคะเงินก็หายไปกับ <laughs> เงินก็หายไปเห็นแต่ตัวเลขเพิ่มขึ้นมาเอาอุ้ยเงินเยอะเงินเยอะแต่ถอนไม่ได้กับพี่น้องถอนออกมาไม่ได้เห็นแต่ตัวเลขนะแล้วเว็บนั้นก็ปิดหนีไปพี่น้องเนี่ยเห็นไหมเพราะฉะนั้นเราอย่าเอา ถ้ามีคนบอกว่าเฮ้ยได้เงินเยอะมันเยอะเราต้องใช้นะสัญชาตญาณของเราด้วยว่าการที่จะได้เงินมาน่ะมันมาถ้ามีเงินทบแบบ 50% แบบเนี้ยมันบ่แม่นแล้วพี่น้องเราจะต้องนะคะใช้นะคะความรู้สึกของเราจิตใต้สำนึกของเราจิตวิญญาณของเรานะคะและเซนส์ของเรานะดูว่ามันจริงหรือไม่จริงใช้ความดีนำทางค่ะใช้ความดีนำทางถ้าธุรกิจไหนที่ช่วยเหลือคนเอาทำแล้วทำให้คนมีรายได้ทำแล้วทำให้คนมีชีวิตดีขึ้นทำแต่ถ้าธุรกิจไหนที่บอกว่าอุ้ยได้เงินเยอะเอาเงินมาอ้างเอาเงินมาหล่อเฮานะเอาเงินมาหล่อเงินต่อเงิน นะเราต้องคิดก่อนคิดก่อนคิดให้ดีแล้วก็ไปศึกษาก่อนนะคะไปศึกษาพี่ญาญ่าไม่ได้บอกว่าการที่เอาเงินต่อเงินมันไม่ดีแต่ให้เราไปศึกษาให้ลึกซึ้งศึกษาจนแบบเรารู้แล้วว่าโอเคไม่เราก็ไม่ต้องทำนะคะเชื่อจิตใต้สำนึกจิตวิญญาณของตัวเองแล้วก็สัญชาติตัวเองนะคะแล้วก็หัวใจของตัวเองถ้ามันรู้สึกทะแม่งทะแม่งอ๋อมันโมแมนเรามันโมใช่แล้วอย่าทำค่ะอย่าฝืนทำอย่าทำเพราะเกรงใจเพื่อนอย่าทำเพราะเกรงใจเขาอย่าทำเพราะคือฝืนอ่ะเฮาหูว่าอันไหนฝืนอย่าไปเกรงใจครับไม่ต้องเลยตัดเลยว่าไม่ทำพูดไปเลยแล้วเราเป็นคนเลือกค่ะเราไม่ใช่ผู้ถูกเลือกเราคือผู้เลือกเราบอกตัวเองค่ะนะคะแล้วก็ ไม่ว่าเราทำธุรกิจอะไรแล้วหรือว่าขายสินค้าออนไลน์ตัวไหนแล้วก็ตามนะคะถ้าเกิดอะไรขึ้นไม่ว่าจะเจอสถานการณ์เหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นให้เราตีบวกเข้าไว้ถ้าเราตีในด้านบวกเราจะมีโอกาสแก้ปัญหาได้ง่ายกว่าที่เราคิดลบทันทีเลยให้เราตีด้านบวกไม่ว่าด้านนั้นมันจะเป็นลบเราก็ให้คิดไปในด้านบวกอย่างเช่นเราทำธุรกิจออนไลน์หรือขายสินค้าออนไลน์เราขายไม่ได้เลยเดือนนั้นขายไม่ได้เลยเราก็ต้องบอกตัวเองเฮ้ยเดี๋ยวมันก็ได้เดือนนี้ไม่ได้เดือนต่อไปเราก็ขายได้นะบอกตัวเองแบบนี้สั่งตัวเองแบบนี้นะคะอย่าท้อถอยอย่าเลิกนะคะอย่าท้อถอยทำต่อไปนะคะสักวันหนึ่งมันจะเป็นวันของเรานะคะเราจะต้องบอกตัวเอง ว่าเฮ้ยเดี๋ยวก็ขายได้เฮ้ยเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวเราก็มีทีมงานเฮ้ยเดี๋ยวก็มีลูกค้าต้องสั่งตัวเองแบบนี้นะคะมันจะทำให้เรามีพลังมันจะทำให้เรามีใจสู้ที่จะไปต่อโดยที่เราจะไม่ต้องล้มเลิกนะคะเพราะว่าถ้าเราล้มเลิกความสำเร็จจะไม่เกิดขึ้นกับเราเลยนะคะเวลาที่เราตัดสินใจทำอะไรนะเราตัดสินใจยากๆแต่พอเวลาที่เราเลิกเราเลิกง่ายนะคะนั่นแสดงว่าเราไม่ประสบความสำเร็จแน่นอนเราต้องเอาความคิดของคนสำเร็จนะคะว่าเขาอะสู้ไม่ถอยกัดไม่ปล่อยโฟกัสสิ่งที่เขาปรารถนาอย่างเดียวให้โฟกัสมองเป้าหมายนะคะเราตั้งใจว่าเราจะสร้างบ้านให้แม่เราตั้งใจว่าเราจะเลี้ยงดูพ่อแม่ให้สุขสบายเราต้องโฟกัสนะคะที่พ่อแม่ของเราโฟกัสว่าท่านจะต้องสุขสบายเอาจะติดแอร์ให้แม่ก็ต้องโฟกัสตรงนั้นแล้วเราจะรู้ว่าเฮ้ยเราทำเพื่อใครทำเพื่อลูกทำเพื่อครอบครัวของเราเราจะไม่ท้อถอยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นให้เราตีด้านบวกเข้าไว้นะคะและก็เราต้องสร้างโอกาสสร้างโอกาสทันทีไม่รอพร้อมอย่างถ้าเราอยากขายของออนไลน์งานเสริมเพิ่มทำธุรกิจออนไลน์สิ่งแรกเลยที่เราจะต้องทำคือออกมาไลฟ์แบ่งปันออกมาสร้างตัวตนเพราะว่ายังไม่มีคนรู้จักเราเราต้องออกหน้ากล้อง ต้องกล้าออกหน้ากล้อง กล้าเท่ากับได้ อายเท่ากับอดนะคะ กล้าเท่ากับรวย อายเท่ากับจน ให้เราคิดแบบนี้ไว้นะคะ เราต้องกล้า ไม่ต้องรออุ้ยหนูรอขาตั้งกล้องก่อนพี่ยายาอุ้ยหนูรอขาตั้งกล้องก่อนอุ้ยหนูรอให้หนูสวยก่อนอุ้ยหนูรอให้หนูผอมก่อน ไม่ต้องรอค่ะทำเลยนะคะทำเลยทำทันทีอุ้ยหนูรอให้หนูพูดเก่งก่อน ไม่ต้องค่ะ เราฝึกเลย ฝึกไลฟ์แรกฝึกไปด้วยเลยนะคะเราไม่ต้องรอพร้อมเพราะว่าความพร้อมไม่มีอยู่จริง พอเราทำแล้วเราจะเจอความพร้อมจะมาเอง เขาจะค่อยๆมา และเราก็จะเก่งขึ้น พอเรากลับไปดูไลฟ์วันแรกของเราเราจะรู้สึกภาคภูมิใจเฮ้ยฉันมาไกลขนาดนี้เลยเหรอนะคะตอนแรกพี่ยาย่าก็ไลฟ์ไม่เป็น ตอนแรกพี่ยาย่าก็พูดไม่เก่งนะคะก็ฝึกฝนแบบนี้ ตอนแรกพี่ยาย่าก็ไม่มีขาตั้งกล้อง พี่ยาย่าใช้ขวด <laughs> พี่ยาย่าหนังรัดไอ้ยาหนังยางอ่ะเห็นไหมหนังยางที่เขามารัดไอ้ถุงนะถุงอาหารอย่างเงี้ยนะพี่ยาย่าก็เอากล้องนะวางไว้ตรงปากตรงขวดนะคะแล้วก็เอาหนังยางรัดไว้แล้วก็เอาตั้งบนกล่องอีกนี่คือเราไม่มีขาตั้งกล้องเราก็ทำแบบนี้ หรือเอากล่องมาตั้งไว้แล้วเอาหนังสือที่มันหนาๆตั้ง แล้วเราก็เอามือถือวางนี่คือสิ่งที่พี่ยาย่าทำครั้งแรกนะคะและพอเราทำนะคะเราก็จะเริ่มมีความพร้อมมาพอเราขายสินค้าได้เราได้กำไรเราก็เก็บสะสมไว้แล้วก็ไปซื้อขาตั้งกล้องมันก็เป็นแบบนี้นะคะจะไม่รอพร้อมและพี่ยาย่าไม่ยอมที่จะเอาเงินของตัวเองลงทุนก่อนพี่ยาย่าต้องเอาเงินกำไรจากการขายสินค้าบ่แมนวาขี้เหนียวคือเราอยากสร้างความภาคภูมิใจให้กับตัวเองเริ่มต้นจากศูนย์แบบนี้คือเราตั้งใจว่าเราจะทำเพราะพี่ยาย่าทำธุรกิจร้านเล็บอยู่แล้วพี่ยาย่าก็มีเงินเข้าตลอดอยู่แล้วแต่เราอยากทำออนไลน์โดยที่เราไม่ต้องลงทุนแบบตูมเดียวลงทุนเยอะๆไม่ลงนะคะเราก็เอากำไรจากเราขายสินค้าทีละเล็กน้อยสะสมไว้แล้วก็ไปซื้อขาตั้งกล้องขาตั้งกล้องมันก็19 ปอนด์นะพี่น้องนะนั่นแหละพี่ยาย่าก็ทำแบบนี้นะคะคือเราทำแล้วเราทำด้วยความสนุกอะ เราทำด้วยความสนุกนะคะแล้วเพื่อนยังขำเลยเพราะเราถ่ายรูปส่งให้เพื่อนดูเพื่อนบอกอุ้ยขาตั้งกล้องมีไหมอย่างเงี้ยเราก็ถ่ายรูปส่งเลยว่าเราเอา มือถือของเราน่ะรัดกับปากขวดแล้วก็ตั้งบนกล่องนะคะเพื่อนก็ขำเลยนะคะเนี่ยคือเขาบอกว่ามีเงินแล้วทำไมไม่ซื้อคือเรามีเงินที่จะซื้อแต่เราตั้งใจที่จะทำเพื่อความภาคภูมิใจของเราจะเอาเงินจากการที่เราขายสินค้าเก็บสะสมไว้นะคะเป็นซิกจาแบ่งๆไว้ตามที่ครูบาสอนนะคะครูสอนไว้เราก็ทำเราทำแบบนั้นเลยนะคะพี่ยาย่าทำแบบนั้นเลยพี่ยาย่าก็จะแยกเงินกำไรแล้วก็เงินทุนออกนะคะแล้วก็เอาเก็บไว้ทุนของเราเนี่ยเราก็ไปซื้อแล้วมาขายใหม่อย่างนี้ค่ะกำไรเราก็เก็บไว้แล้วก็อีกอันเราก็แบ่งเป็นซิกจานะคะมี100ก็แบ่ง100มี200มี500มีพันเราก็แบ่งออกเป็นซิกจาเราก็จะมีเงินเก็บไปโดยที่เราไม่ต้องมายุ่งกับเงินเล็บของเราเงินร้านเล็บก็ต่างหากเห็นไหมคะว่าเราสามารถที่จะมีเงินหลายๆกระเป๋าเราสามารถที่จะทำยิ่งโลกออนไลน์ตอนนี้อุ้ยเนาะอยากจะให้น้องๆทำแล้วก็มีรายได้กันเยอะๆนะคะน้องที่อยู่บ้านเฉยๆไม่มีอะไรทำแบบนี้นะสอบถามมาได้พี่ยาย่านะคะแนะนำได้นะคะคือไม่ต้องลงทุนสักบาทเลยนะ0 บาทก็ให้มีใจนะคะเราต้องกระโดดหาโอกาสเองและที่สำคัญนะคะอย่าหยุดทำอย่าหยุดทำไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นไม่มีคนดูหรือมีคนดู ก็ช่างมีนิดเดียวหรือไม่มีคนดูไม่ต้องสนใจ เราตั้งใจว่าเราจะแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับผู้คน เราแบ่งปันเสร็จแล้วเราก็มีความสุขนะคะเราก็มีความสุข เราไม่ต้องไปสนใจไปดูว่ายอดวิวจะมีคนดูไม่ดู คือเราตั้งใจที่จะแบ่งปันแล้วเราก็แบ่งปันนั่นคือจบนะตั้งใจแบ่งปันคลิปดีๆให้กับคนนะให้กับผู้คนพอเขาได้ฟังเขาตื่นรู้อ้าวเขาอาจไปลงมือทำเขาอาจจะมีชีวิตที่ดีนะเราก็ได้บุญกุศลไปด้วย โดยที่อย่าหยุดทำนะทำต่อไป ถึงแม้ว่าเราเอาขายสินค้าตัวหนึ่งขายไม่ได้ อย่างพี่ญาญ่าเอาขายกาแฟอย่างเงี้ยขายยังไม่ได้แบบเนี้ยเราก็จะไม่หยุดทำเราก็จะบอกตัวเองว่าเฮ้ยวันนี้ขายไม่ได้ญาญ่าพรุ่งนี้มึงขายได้ว่ะพรุ่งนี้ขายไม่ได้วันมะรืนขายได้เฮ้ยเดือนนี้ขายไม่ได้เดือนหน้ามึงขายได้ว่ะจนในที่สุดเราก็สามารถขายสินค้าได้ ซึ่งขายสินค้าได้นะกล่องหนึ่งสองกล่องพี่ญาญ่ากระโดดโลดเต้นเหมือนได้เงินเป็นล้านดีใจมากนะตื่นเต้นมากที่ขายได้ เพราะเราไม่เคยขายของออนไลน์ เราไม่เคยทำออนไลน์ แล้วก็อายุเราก็เยอะแล้ว แล้วเราสามารถที่จะทำได้มีรายได้เข้ามาแบบนี้ พอเราทำได้ครั้งหนึ่งครั้งต่อไปมันก็ง่ายขึ้นง่ายขึ้นมันก็สนุกกับทุกคนค่ะถ้าเราทำอะไรแล้วด้วยความสนุกสนานเงินมันก็จะไหลเข้า ถ้าเราทำด้วยความสุขนะคะทำงานอะไรก็แล้วแต่ทำงานตรงนั้นให้มีความสุข อย่างพี่ญาญ่าทำงานเล็บพี่ญาญ่าก็ให้ความสำคัญกับร้านเล็บก็ทำแบบสนุกคุยกับลูกค้ามีความสุขอ่ะเราทำให้มากกว่าที่ลูกค้านะคะลูกค้าจ่ายเงินอีกคือนะคะเราทำงานแบบทำสุดติ่งอ่ะสุดหัวใจนะคะคือลูกค้าจ่ายเงินอ่ะเราให้มากกว่านั้นอีก เหมือนกับเราไปทำงาน สมมุติอ้าวเราทำงานโรงงานอย่างเงี้ยอ้าวเขาจ่ายเรา20,000เราทำงาน100,000อย่างเงี้ยพี่ญาญ่าทำแบบนั้นเลย คือทำสุดหัวใจเลย นั่นแหละก็เลยดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาง่ายนะคะ และเราทำแบบนั้นนะคนก็จะรักเรานะเหมือนกันเราทำงานเราพอเราเลิกงานกลับมาเราก็มาทำออนไลน์แบบนี้พี่ญาญ่าก็มาแบ่งปันมาทำออนไลน์นะคะ คืออยู่ต่างประเทศนะคะอยู่ต่างประเทศพี่ญาญ่าเข้าใจว่าบางคนอาจจะเหงาบางคนอาจจะไม่รู้ว่าหนูจะทำยังไงให้มีรายได้นะคะหนูจะทำอย่างไรให้มีรายได้ปรึกษาได้นะปรึกษาได้ทุกอย่างกับพี่ญาญ่า inbox ปรึกษาได้ยกเว้นเรื่องเดียวเรื่องเงินไม่ต้องมาปรึกษากันค่ะเรื่องอื่นปรึกษาได้กับพี่น้องนั่นแหละจะขายของยังไงพี่ญาญ่าหนูไม่มีทุนพี่ญาญ่าก็ช่วยได้เพราะพี่ญาญ่าก็สามารถทำได้นะคะคือไม่ต้องมีทุนมีเงิน0 บาทก็สามารถที่จะขายของออนไลน์ สามารถที่จะสร้างรายได้นะคะหลักพันหลักหมื่นหลักแสนได้นะคะอันนี้นะถึงหลักล้านนะคะเราสามารถทำได้ถ้าเรามีใจนะคะและอย่าหยุดทำอย่าหยุดฝันทำต่อไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะความสำเร็จมันรอเราอยู่นะคะให้เรานึกถึงหน้าพ่อแม่เราไว้ ถ้าเรามีพ่อแม่อยู่นะคะพี่ญาญ่าไม่มีพ่อแม่แล้ว แต่ว่าเรามีลูกนะคะมีลูกชายเราก็นึกถึงลูกเราอยากให้ลูกเราสบายเราก็จะทำจนเราไม่อยู่แล้วอ่ะเราต้องทำให้สุดอ่ะทำให้สุดเพราะว่าเวลามันเร็วมากทุกคนคะเวลาแต่ละวันมันเร็วมากพี่ญาญ่ายังทำอะไรแบบยังไม่เสร็จอุ้ยแป๊บเดียวเวลาผ่านไปไวมากนะคือเราตื่นเต้นเราอยากทำอ้าวยัง ยังเรียนคลิปทำวิดีโอนี้ยังไม่เสร็จ ยังเรียนทำดิจิตอลตัวนี้ไม่เสร็จอย่างเงี้ยนะคะเราคืออยากทำมากเราต้องตื่นตี 5อย่างเงี้ยมาฟังคลิป เพราะว่าเราต้องไปเรียนย้อนหลัง เพราะว่าครูเขาอยู่ประเทศไทยเราไปเรียนย้อนหลังอย่างเงี้ยไปย้อนฟังนะคะเราอยู่ต่างประเทศอยู่อังกฤษอย่างเงี้ยคือเวลาต่างกัน 7 ชั่วโมงช่วงนี้นะแต่เราก็ไม่หยุดทำนะพี่ญาญ่าก็ทำนะคะเพราะว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยงานออนไลน์เนี่ยมันสามารถสร้างรายได้ มันสามารถทำให้เรารวยได้ และมีคนที่มั่งคั่งร่ำรวยจากงานออนไลน์มากค่ะพี่น้อง100 ล้านในแทบจะชนกันตายนะเราไปดูเลยนะคะเกิดจากออนไลน์เศรษฐีหน้าใหม่เพียบมากนะคะเพียบเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราอยากให้โลกเปลี่ยนโดยที่เราไม่เปลี่ยนตาม อยากมีรายได้นะคะอยากมีรายได้ก็ทักมาสอบถามได้ ไม่มีทุนไม่เป็นไรเข้าไปเรียนรู้นะคะมีคลิปสอนเรียนรู้ฟรีสอนทุกอย่างเฮ็ดได้ทุกอย่างกับพี่น้องสอนไลฟ์สอนขายสอนฟรีอ่ะพี่น้องนะคะ ยุคนี้มันสุดยอดมากอ่ะไม่ต้องลงทุนเลยนะคะสมัยก่อนเนี่ยการที่เราจะทำธุรกิจอะไรสักอย่างเนี่ยลงทุนเยอะมากนะพี่ญาญ่าทำร้านเล็บนี่ก็ต้องลงทุน แต่ตอนนี้งานออนไลน์นะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจ 5 ธุรกิจในตัวเดียวกัน ยังไม่ต้องลงทุนเลยอุ้ยสุดยอดมากเลยนะฟังแล้วตื่นเต้นนะลองเข้าไปฟังดูนะ ใครที่สนใจก็สอบถามพี่ญาญ่ามาได้นะพี่ญาญ่ายินดีแบ่งคลิปให้นะ ไปฟังด้วยกันมันตื่นเต้นค่ะทำแล้วเราได้เงินมาเสริมครอบครัวของเราได้เงินมาอุ้ยบางคนมีเงินปลดหนี้บางคนมีเงินซื้อบ้านซื้อรถกับพี่น้องนะเขาทำออนไลน์กันตุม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 เพราะฉะนั้นเราอย่าให้มันผ่านไปโดยที่เราไม่เริ่มทำอะไรเลยนะคะเราลองศึกษาดูค่ะทุกคนค่ะนะคะงานออนไลน์ไม่ยากเลยเปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะเราอย่าให้โอกาสมันวิ่งหาเราต้องกระโดดหาโอกาสเข้าไปเรียนรู้นะคะเดี๋ยววันนี้นะพี่ญาญ่าลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่มื้ออื่นเดี๋ยวพรุ่งนี้มาแบ่งปันสิ่งดีๆเช่นเคยค่ะ วันนี้ลาไปแล้วจ้าไปแล้วค่ะขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะ ใครสนใจก็ inbox เข้ามาถามเอื้อยได้จ้าเอื้อยยินดีแนะนำค่ะบ่ต้องจ่ายเงินสักบาทจ้านะคะเริ่มไปนำกันจ้าไปแล้วค่ะ